สภาวะความขัดแย้งระหว่างสองเพศนะครับผมมากระตุ้นความสามารถตรงนี้สีค้างสภาวะบวกอกขยายตัวมาทับกบทับของเก่า Expressionist Abstract Expressionist ที่เราทำอยู่ในสภาวะเรียกว่านามธรรม
รู้สึกสนุกขึ้นพอได้ลงมือระบายสีวาดภาพ ก็รู้สึกดีค่ะ มันช่วยให้เราแบบผ่อนคลายได้ด้วย
ที่คิดไว้ก็คือว่าในเชิงเทคนิคเนี่ยมัน ถ้าเราพูดภาพรวมเนี่ยมันจะมีองค์รวมอันหนึ่งว่าทำอะไรก็ได้ผสมผสานไปแต่ถ้าในการฝึกเบสิกหรือทักษะเนี่ยมันจะทำให้ผู้เข้าอบรมเนี่ยจับเทคนิคอะไรไม่ได้ถ้าเราทำรวมแบบมีอุปกรณ์มาให้หลากหลายชนิดแล้วก็ทำพร้อมกันไปเรื่อยๆใน5วันผมก็เลยแยกเทคนิคนี้ออกมาเป็นประมาณ4เทคนิคนะครับเทคนิคแรกก็คือวาดเส้น แล้วก็เทคนิคที่2ก็คือองค์ประกอบศิลป์อันที่3ก็คือสีน้ำนะครับอันที่4คือสีน้ำมันและอันที่5ก็จะกลับไปเอาองค์รวมก็คือว่าจิตรกรรมผสมนะครับซึ่งกระบวนการอันนี้ก็คือผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของการปลูกจินตนาการ